ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องนานานะคะทุกคน และวันนี้เรามาอยู่กับเกมแปลกๆ ไม่ใช่เกมแปลกหรอก ก็คือเป็นเกม Toca Life World นั่นเองนะคะทุกคน ก็คือเกมเหมือนชีวิตจริงเลย แต่ก็ไม่ชีวิตจริงหรอก <laughs> ก็คือวันนี้น้องนานาจะมารีวิวสูตรอาหารนะคะทุกคน มาเรามาดูสูตรแรกกันนะคะ อันนี้คือตัวน้องนานานะคะ หัวสีชมพูนี่ ให้เราเอาไข่ ไข่อะไรก็ได้นะคะทุกคน มาหนึ่งฟอง แล้วเราก็ไปผสมกับบลูเบอร์รี่ค่ะ ก็คืออันนี้ แล้วก็รวมกันก็จะเป็นเค้กนะคะ เป็นเค้กบลูเบอร์รี่นั่นเอง นี่ แล้วก็จุดธูปได้ด้วย นี่ ก็คือเหมาะกับวันเกิดแล้วก็น่ากินด้วย สูตรต่อไปนะคะ เราเอาเนยถั่ว น่าจะเนยถั่ว แล้วก็กับไก่นะคะ เอามารวมกันเลย แล้วก็จะได้อันนี้ค่ะ มันคืออะไรก็ไม่รู้นะคะ ต่อไปเนยถั่วกับขนมปัง จะได้เป็นแซนด์วิชแบบนี้นะคะ น่ากินมาก ต่อไปเนยถั่วกับเต้าหู้ แล้วก็มารวมกันก็จะเป็นเหมือนบาร์บีคิวนะคะ อันนี้คือสูตรแรกนะคะ นี่ นี่ แต่น่าจะเก็บไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะวางไว้ตรงนี้นะคะ อุ๊ย อะไรเนี่ย อุ๊ย อย่า อย่าลงถัง อ้าว ลงถังไปแล้ว ไม่เป็นไรนะคะทุกคน อ่ะ นี่ เดี๋ยวจะกินนะคะ อร่อย เราไปสูตรต่อไปกันเลยนะคะ สูตรต่อไปก็คือ เราต้องเอาอันนี้ค่ะ นี่ เกอร์เกิลอันนี้นะคะ กับขนมปัง เราจะได้เป็นลูกอมแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นช็อกโกแลตนั่นเอง อร่อยมาก เดี๋ยวกินให้ดูงำๆสูตรต่อไปนะคะ ไข่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็น้ำตาล อ่า มารวมกันนะคะ ก็จะได้เป็นมาการองค่ะ ดูดี น่ากินมาก กิน งำๆต่อไปจะเป็นสูตรเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาวางคู่กันเลย สูตรเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยจะ มีเยอะหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะ งั้นเราจะวางเลี่ยราดนี่แหละ ทำได้เยอะนะคะ อะไรได้ เต้าหู้ไปอะ เต้าหู้ยังไม่ไปนะ ก็คือทำหลายๆอย่างเลย อะไรเนี่ย เดี๋ยวน้องนานาจะเอาอันที่น้องนานารู้นะคะ นี่ น้องนานาก็จะรู้แค่นี้นะคะ ก็จะมีเยอะมากกว่านั้นค่ะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เดี๋ยวน้องนานาจะเริ่มจากก๋วยเตี๋ยวกับปลานะคะ มารวมกัน จะได้เป็นก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะ แล้วก็เหมือนเป็นหอยด้วย อ่ะ กินงำงำงำอร่อย ต่อไปจะเป็นกุ้งกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเหมือนเดิมค่ะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยวกุ้ง กำ จะเป็นต่อไปก็จะเป็นไก่กับเส้นก๋วยเตี๋ยวรวมกันเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวไก่เนาะ ต่อไปจะเป็นเต้าหู้กับเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็จะเป็นเต้าหู้ก๋วยเตี๋ยว
ทำคลิปอะไรก่อนบ้าง
ต่อไปก็จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวกับเนื้อ จะได้เป็นหน้าแบบนี้นะคะ น่าอร่อยมาก อันต่อไปนะคะ ให้เราเอานี่ค่ะ เป็นขนมปังฝรั่งเศสเนาะ และเราก็เอาอะไรนะอยู่ในนะ นี่ค่ะ ไส้กรอก อุ๊ย แล้วก็เอาขนมปังฝรั่งเศสกับไส้กรอกมานะคะ อันนี้คือ อี พี ที่หนึ่งนะคะ แล้วเราจะมี อี พี ที่สองด้วย รวมกันเป็น นี่ค่ะ เป็นฮอทดอก เหมือนฮอทดอก แต่ไม่ใช่ มันคือขนมปังกับ ไส้กรอกนะคะ อันนี้คือน้องนาลองกินแล้วอร่อยมาก ต่อไปจะเป็นสูตรของแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็เอา เนื้อแฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็นี้คืออะไรอ่ะ ไม่รู้จัก
ก็ปั่นผ้าไว้เหมือน
อ่า แฮมเบอร์เกอร์เหมือนกันนะคะ จะเป็นไก่ อาจจะเยอะนิดหน่อย
มันไกลแก้วไง
ชีส ชีส มีไหมชีส ชีส มีเนาะ
กูไก่แก้วกะ
แล้วก็อันนี้นะคะ แล้วก็อะไรนะ
ที่ลูกแกนับถือกูไก่แก้วอ่ะ
เนื้อ เนื้อแฮมเบอร์เกอร์เนื้อ
เอามือแล้วแก
อ่ะ อาจจะมีเยอะมากกว่านั้นนะคะ แต่น้องนานารู้แค่นี้
ที่แท้เป็นเป็นยังฤาษีนี่นะ
มา ก็จะเป็น
ที่แท้ตัวแท้ของครูไก่แก้วมันจะมีลักษณะรูปลักษณ์แบบนี้
แฮมเบอร์เกอร์กับอะไรอ่ะ ไม่รู้อะสีขาวๆอันนี้นะคะ ถ้าใครรู้จักก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะ มารวมกัน ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ น่ากินมาก
เนี่ยเอามโนขึ้นมาเปลี่ยนคนเดียวเกินมาแล้ว
นะคะ ก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์
เออ
จะเป็นเนื้อแฮมเบอร์เกอร์กับไก่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ น่ากินมากหลายชั้นด้วย ต่อไปเป็นแฮมเบอร์เกอร์กับชีส รวมกันเป็นแฮมเบอร์เกอร์ชีสค่ะ ต่อไปแฮมเบอร์เกอร์กับเนื้อ นี่ อันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์ของจริงเลยนะคะ แล้วก็กิน
กูจะเอากุหลาบกูจะเอา
ต่อไปอาหารสูตรต่อไปนะคะ แล้วก็จะเอาอะไรดีทุกคน
มันได้แล้วทีนี้มันก็ขึ้นมาเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะไปหาสตรอเบอรี่กันนะคะ นี่ค่ะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่กับน้ำตาล นี่นะคะ แล้วเราก็จะรวมกันเลย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ดูนี่ดี น่ากินมาก เป็นเค้กสตรอเบอรี่นะคะ เหมาะกับวันเกิดเลย อุ้ย ต่อไปไปสูตรอาหารต่อไปก็น้ำตาลเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็บลูเบอรี่ อ่ะ รวมกันเลยนะคะ ก็จะเป็นเค้กบลูเบอรี่แบบนี้นะคะ คือน่ากินมาก น่ากินสุดๆ กินเข้าไปงำๆๆต่อไปจะเป็นทาโก้นะคะ ทาโก้ อุ๊ย อะไรนี่ ถ้าน้องนานาจะไม่ผิด ต้องน่าจะเป็นเนื้อ แล้วก็อันนี้จะเป็นเต้าหู้ปะ น่าจะใช่นะคะ น่าจะเป็นเต้าหู้ มีสี่รสชาตินะคะ กับอีกอันนึงคืออะไรอ่ะ ไม่รู้จำไม่ได้ ไส้กรอกไหม ใช่ทุกคนไส้กรอก อ่ะ อันนี้ไม่ใช่ปลาปลาจำได้แล้วปลา อ้าว <laughs> อะไรอ่ะ ก็จะเป็นปลา ปลานะคะ นี่คือปลา ไส้กรอกนี่ อ่ะ เรามารวมกันเลยนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> เต้าหู้นะคะ มาให้คนอันแรกนะคะ เราก็จะเอาเต้าหู้กับทาโก้รวมกันเป็น นี่ค่ะ น่ากินมาก งำงำงำต่อไปจะเป็นทาโก้กับปลา ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ น่ากินมาก ต่อไปก็จะเป็นทาโก้กับไก่ นี่ <coughs> น่ากิน เหมือนทาโก้กับสเต็กเลย ต่อไปนี้ก็จะเป็นทาโก้กับไส้กรอกนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ น่ากินมาก สูตรอาหารต่อไปนะคะ ให้เราเอาไหนนะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้างนอกบ้างกัน <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะไปหาข้างนอกนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ไหนดี เอ่อ สูตรอาหารก็จะเป็นตรงนี้ค่ะ เป็นร้านเบเกอรี่แบบนี้นะคะ ก็คืออยู่ตรงสวนนั่นเอง นี่ค่ะ เราเจอแล้วนะคะ แล้วก็จะมายืมสูตรอาหารกันเออ นี่ค่ะ นี่มาแล้วนะคะ แล้วก็เอาน้ำตาลกับ เอ็ม เอ็ม นะคะ มารวมกันเลย ก็จะได้ เป็น น้ำตาลกับเค้กก็จะเป็นเค้กแบบนี้ค่ะ น่ากินมาก ต่อไป เราจะเอาไหนนะ พายนะคะ พาย พายคู่กับอันไหนเอ่ย พายแอปเปิ้ล เอ๊ะเราจะเอาสตรอเบอรี่กับครีมนะคะ จะเอาสตรอเบอรี่กับครีมโอ้ย ครีมอ่ะรวมกันแล้วก็จะได้เป็นประมาณนี้ค่ะ เป็นเหมือนพุดดิ้งนะคะ พุดดิ้งน่ากินมาก อร่อยงำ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 อ่ะ อันนี้ก็คือ อี พี แรกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปิดคลิปตรงนี้กันเลยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็บ๊ายบายนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เจอกันคลิปหน้าค่ะ